ในคลิปนี้นะคะปุ้นจะมาแนะนำกองทุน RMF ที่เรียกได้ว่าลงกองเดียวจบสวยกระจายตัวดีนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อยากกระจายจำนวนกองทุนที่เยอะมากนะ หรือว่าอยากจะลงกองทุนเดียวแล้วจบเลย ก็แนะนำกองลักษณะแบบนี้แล้วกันค่ะ อย่างที่ปีที่แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครติดตามปุ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วจะรู้ว่าปีที่แล้วเนี่ยปุ้นแนะนำกองลักษณะนี้ไปกองหนึ่งนะคะ แต่ว่าปีนี้จะขออนุญาตแอดเพิ่มมาอีกหนึ่งกองนะคะ เอาจริงๆต้องบอกว่าปลายทางของเงินน่ะไปที่เดียวกันก็คือบริหารโดย BlackRock เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าในกองไทยเนี่ยขอแอดขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งชื่อ เพราะว่าก็มีอีกบลจ.หนึ่งที่แอดเงินตรงนี้ไปที่ปลายทางที่ BlackRock เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือกองทุนอย่าง เค จี เอ RMF ซึ่งเรียกได้ว่าปลายทางเป็นกองเดียวกันกับ ยู โอ บี จี เอ RMF นะคะ ก็เลยหยิบกองนี้มาเล่าให้ฟัง พอจะเล่าแบบนี้เพิ่งขออนุญาตมาอิงที่กองทุนแม่เลยแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะลง ยู โอ บี จี เอ RMF หรือว่า เค จี เอ RMF ปลายทางของเงินมันคือที่เดียวกันนะคะ โดยกองทุนนี้ลักษณะของกองทุนเป็นกองทุนผสมนะคะ ผสมระหว่างอะไรกับอะไร กองทุนนี้ผสมระหว่างหุ้นกับตราสารหนี้เป็นหลักนะคะ โดยเราจะเห็นว่าดัชนีชี้วัดของกองทุนตัวนี้หรือที่เรียกว่า benchmark นะคะ เขา benchmark อยู่บนดัชนีที่เป็นหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย สามสิบ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ฟุตซี่ World เอ็กซ์ ยู เอส ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นดัชนีฝั่งที่เป็นตราสารหนี้รวมกันอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่า benchmark ของเขาคือพอร์ตหน้าตา หกสิบ สี่สิบ แบบนี้นั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่านโยบายของกองทุนนี้จะค่อนข้างกว้างนะคะ เพราะว่ากองทุนเนี่ยสามารถลงทุนได้ในทั้งหุ้น ตราสารหนี้ระยะสั้นระยะยาวรวมถึงกลุ่มที่เป็น commodity สินค้าโภคภัณฑ์ด้วยเหมือนกันนะคะ ในกองทุนนี้นโยบายเขียนเอาไว้ว่าเขาอ่ะไม่ได้มี limit อะไรนะคะ จะเห็นว่าเขาเขียนเอาไว้ว่า no prescribed limit ที่แบบว่าเพดานในการถือสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง แต่เขาก็ชี้แจงมาค่ะว่าในช่วงตลาดปกติทั่วๆไปเนี่ยเขาจะถือ at least เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อสินทรัพย์รวม นั่นหมายความว่าณขณะใดขณะหนึ่งอาจจะมีหุ้นได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็คือชี้แจงเอาไว้ในตัวเอกสารกองทุนของทาง BlackRock นั่นเองโดยที่หุ้นที่เขาจะไปลงทุนก็เรียกได้ว่า Universe ขอบข่ายค่อนข้างกว้างนะคะ ลงได้ตั้งแต่หุ้นใหญ่หุ้นเล็กหุ้นตลาดเกิดใหม่ เรียกได้ว่าไปได้ทั่วเลยนะคะ ตราสารหนี้ก็ไปได้ตั้งแต่ตราสารหนี้กลุ่มที่เป็นเครดิตเรตติ้งอันดับดีๆ รวมถึงอาจจะมี High Yield ผสมอยู่บ้างนะคะ ก็เรียกได้ว่ากว้างนั่นแหละ ขอบเขต Universe การลงทุนค่อนข้างกว้างนะคะ มาดูที่ผลตอบแทนกันนิดนึงก่อนนะคะว่าแล้วการที่มีนโยบายแบบนี้เนี่ยการที่ไม่ได้ใส่หุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้ผลตอบแทนขี้เหร่หรือเปล่านะคะก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดดูตั้งแต่ since inception เนี่ยตั้งแต่กองทุนนี้จัดตั้งขึ้นมาเลยนะคะข้อมูลณวันที่ สามสิบ พฤศจิกาไม่ใช่สิ สามสิบ กันยานะคะเอ่อของกองทุนนี้ก็เรียกได้ว่าไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่นะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนาะการที่ไม่ได้มีหุ้นร้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ผลตอบแทนเนี่ยมัน drop ไปมากเท่าไหร่อย่างที่เราหลายๆคนคิดอะเนาะคราวนี้มาดูค่ะว่าแล้วผลตอบแทนย้อนหลังแบบนี้เนี่ยเราคิดเห็นยังไงเราโอเคไหมนะคะกับการที่เราได้กองทุนผสมแล้วก็ มี back test ของผลตอบแทนหน้าตาแบบนี้นะคะเวลาเราดูผลตอบแทนของกองแม่ในต่างประเทศเนี่ยจะหยิบอันบรรทัดนี้มาดูนะคะเพราะว่าบรรทัดนี้มันจะเป็นบรรทัดที่มีการ apply ค่าธรรมเนียมของฝั่งกองทุนต่างประเทศที่นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเขาจะถูกชาร์จแต่อย่างบ้านเราเนี่ยเราถูกชาร์จจากฝั่งกองทุนไทยนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้อาจจะไม่ตรงกันซะทีเดียวก็คิดซะว่าดูอันที่เป็นเอ่อยังไม่คิดค่าธรรมเนียมก่อนแล้วค่อยไปดูมาดูในกองไทยอันนี้อาจจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องมากกว่านะคะตัว Max ไอ ซี ไอ ซี ย่อมาจาก Initial Charge นะคะคือค่าธรรมเนียมแรกเข้าที่กองทุนนั้นๆน่ะเขาเรียกเก็บจากนักลงทุนแต่บ้านเราเนี่ยลงทุนผ่านระบบของสถาบันรูปแบบค่าธรรมเนียมมันจะเป็นคนละแบบกันนะคะก็ดูบรรทัดแรกไปก่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขผลตอบแทนแบบคร่าวๆสำหรับย้อนหลังเอ่อยาวๆหน่อยนะคะ แล้วปัจจุบันกองทุนนี้ลงทุนอะไรอยู่บ้าง ก็เรียกได้ว่ามีการกระจายตัวในหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็เป็นตราสารหนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี commodity สินค้าโภคภัณฑ์ติ่งอยู่หน่อยนึงแล้วค่ะ แล้วก็มีส่วนที่เป็น cash เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ จะว่าไปถือ cash เอาไว้ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนั้นเหมือนว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยอาจจะกำลังรอเข้าลงทุนหรือว่าอาจจะค่อนข้าง underweight ฝั่งที่เป็นบอนด์ก็ได้นะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยมันกำลังจะขึ้นใช่ไหม เขาอาจจะถือ cash แทนการถือบอนด์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นสินทรัพย์ที่ปัจจุบันนะวันที่ สามสิบ กันยากองทุนนี้ถืออยู่เนาะ คราวนี้มาดูที่การกระจายตัวกันบ้าง ก็จะเห็นว่าน้ำหนักทั้งหุ้นแล้วก็ ตราสารหนี้เนี่ยจะอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเยอะหน่อยนะคะ สหรัฐอเมริกากว่า สี่สิบ แล้วก็มีประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของตลาดตราสารหนี้ที่เป็นฝั่งอเมริกาเหมือนกัน ที่เหลือที่เป็นหุ้นก็กระจายตัวอยู่ระหว่างไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือฝั่งที่เป็น emerging market นะคะ ก็จะเห็นภาพได้ว่าการลงทุนของกอง BlackRock กองนี้เนี่ยมันมีความกว้างของรูปแบบการลงทุนค่อนข้างเยอะนะคะ เรียกได้ว่าลงทุนกองเดียวเนี่ยมีการกระจายตัวที่ดีมากๆเลยนะคะ คราวนี้ลอง zoom in ที่ตัวหุ้นนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่าถือหุ้นเอาไว้ตั้ง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วอุตสาหกรรมที่กองทุนนี้ไปถือมีอะไรบ้างเนาะ ก็จะเห็นว่ากองนี้ถือกองทุนที่มีอุตสาหกรรมหลากหลายพอสมควรนะคะ อันดับหนึ่งจะอยู่ที่ Information Technology เนาะ ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ กองทุน เดี๋ยวนี้หุ้นน่ะที่เป็นหุ้น Big Cap อ่ะหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ใน tech ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลากองทุนเขาจะ weight น้ำหนักเนี่ยมันก็จะได้หุ้น tech ขึ้นมาเยอะหน่อยนั่นเองเนาะก็จะมีตั้งแต่ Tech Consumer Discretionary Healthcare Financial Industrial เรียกได้ว่าลงกองนี้ก็ได้หลากหลายอุตสาหกรรมอีกเช่นกันนะคะ มาดูที่ Top สิบ Holding กันบ้างเอ่อ Top สิบ Holding กองนี้เนี่ยคือพออ่านชื่อปุ๊บก็บอกเลยได้ว่ารู้จักแล้วก็พอจะนึกภาพออกนะคะว่ากองทุนเนี้ยหุ้นตัวเนี้ยเขา ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรเนาะไม่ว่าจะเป็น Microsoft Google Apple Amazon เนาะก็ค่อนข้าง Big Name แล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตานะคะ มาดูที่ค่าธรรมเนียมของกองทุนไทยกันบ้างเนาะเอ่อมันจะมีอยู่สองกองใช่ไหมคะที่ feed เงินเข้าไปที่กองทุนกองนี้นั่นก็คือ เค จี เอ RMF แล้วก็ ยู โอ บี จี เอ RMF กองแม่เป็นกองเดียวกันก็คือกองของ BlackRock Global Allocation Fund มันก็จะมาต่างกันที่ค่าธรรมเนียมเนี่ยแหละค่ะ เนื่องจากว่าเอ่อ ยู โอ บี เขาอาจจะออกกองนี้มาก่อนเนาะ ก็เลยทำให้ค่าธรรมเนียมเนี่ยสูงกว่าในฝั่งของ เค จี เอ นะคะ ต่างกันอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ถ้าใครจะลงใหม่นะคะ หรือว่าไม่แคร์ว่าแบบเออจะกระจายจำนวนกองได้ อาจจะย้ายไปลงที่ เค จี เอ ก็ได้สำหรับใครที่ลง ยู โอ บี อยู่แล้ว ใครที่ยังไม่ได้ซื้อเลย ยังไม่เคยซื้อเลยก็มาเริ่มต้นที่ เค จี เอ เลยก็ได้นะคะ ค่าธรรมเนียมถูกกว่า แต่ถ้าเกิดใครซื้อ ยู โอ บี มาตลอดนะคะ แล้วก็อาจจะใกล้ที่จะเกษียณอายุแล้ว ก็อาจจะคิดว่ากลับมาอยู่ที่ ยู โอ บี เหมือนเดิมก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่ต้องกระจายจำนวนกองให้เยอะนักนะคะ มันจะเพิ่มภาระจัดการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราจำเป็นต้องขาย RMF เนี่ย ถ้ามันอยู่หลายๆที่เนี่ย มันจะปวดหัวพอสมควรนะคะ ก็อาจจะดูมาอยู่ที่เดิมอย่าง ยู โอ บี จี เอ RMF ก็ได้เหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ยมัน ลงทุนไปในกองแม่กองเดียวกันนะคะ ก็ return ต่างๆ เรียกได้ว่าเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะคะ อาจจะต่างกันตรงที่ค่าธรรมเนียมเท่านั้นเอง และส่วนต่างที่เป็น return ตรงนี้มันก็เกิดจากค่าธรรมเนียม จะเห็นว่าค่าธรรมเนียมในช่วงแรกๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้ทำให้ performance มันต่างกันเยอะใช่ปะแต่ว่าพอสักห้าปีสิบปีขึ้นไปอ่ะมันจะเริ่มเห็นความต่างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะถือกองทุนนี้นานๆ ก็อาจจะสวิชมาที่กองที่ค่าธรรมเนียมถูกกว่าก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครใกล้จะเกษียณแล้วกำลังจะขาย RMF อยู่แล้ว อยู่ที่เดิมไปก่อนก็จะสบายกว่านะคะ อ่ะเอาภาพกราฟมาให้ดูนะคะ อันนี้กราฟสามปีเนาะแทบจะเรียกว่าความต่างสะสมมันมีไม่ค่อยเยอะต่างสามปีต่างกันประมาณเปอร์เซ็นต์เดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดเริ่มต้นสักห้าปีความต่างมันจะเริ่มเห็นละ เนื่องจากว่า มันเกิดการสะสมของดอกเบี้ยทบต้น แล้วก็ ส่วนต่างของผลตอบแทนทบต้นนั่นเองนะคะ นี่คือเหตุผลว่าโอเค ถ้าเกิดเราจะลงทุนนานนิดนึงอาจจะสวิชไปอยู่ที่ เค จี เอ อาร์ เอฟ ก็ได้นะคะคำว่า switch ก็คือเรื่องอาจจะเนื่องจากว่ามันข้ามบลจเนาะอาจจะแนะนำว่ากองเดิมถือไว้แล้วเงินใหม่ก็เริ่มซื้อกับตัวกองใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะ สัดส่วนมันจะไม่เพี้ยนเนื่องจากว่าปลายทางของเงินเนี่ยมันเป็นปลายทางเดียวกันเนาะ ถ้าเกิดใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็สนใจอยากจะลงทุนในกองทุนรวมเปิดพอร์ต RMF หรือว่า เอส เอส เอฟ รวมถึงกองทุนปกติที่เป็นพอร์ตต่างๆ อยากได้คำแนะนำในการเลือกพอร์ตนะคะ สามารถ add ไลน์ด้านขวามือนะคะ มาเจอกันได้นะคะ มาคุยกัน รวมถึงเปิดบัญชี Finnomena แล้วก็ใส่รหัสที่ปรึกษาการลงทุนที่เป็นรหัสคำผู้แนะนำของปุ้นนะคะ ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทักไลน์มาคุยกันนะคะ เพราะปุ้นอยากให้ประสบการณ์การลงทุนของทุกท่านเนี่ยมีพวกเราร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าลงทุนหลายๆคนเนี่ยมันสนุกกว่านะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะเจ็บตัวบ้าง มันอาจจะแดงบ้าง แต่อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนที่จะได้ร่วมลงทุนไปด้วยกันนั่นเองนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ใครที่ฟังแล้วชื่นชอบอะไรยังไง สามารถคอมเมนต์มาทางใต้คลิป หรือว่าจะพูดคุยกันใน LINE แอด MeeMoney ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ